หน้าดำหมองคล้ำฝ้าหนา
สิวผดสิวอักเสบเข้าคอร์สรักษาสิว
ทำเลเซอร์มาหลายครั้งแรกๆฝ้าก็จางลงแต่มันไม่ได้หายถาวร
มันเหมือนจะดีขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่หายขาดสักทีค่ะ
รักษาบ่อยครั้งไปหน้าเราก็บางมันก็ทำให้ฝ้าขึ้นหนาขึ้นแล้วก็ดำขึ้น
เสียเงินไปเยอะมาก
ความมั่นใจที่เคยมีมามันถล่มไปหมดเลย
ครีมหรือเซรั่มอะไรที่ใครเขาบอกว่าดีสารพัดนะคะมายลองมาหมดทุกตัวแล้วค่ะแต่ว่าบางตัวค่ะมันก็จะมีสารสเตียรอยด์คือทำให้เราแบบหน้าบางลงยิ่งเป็นสิวขึ้นหนักกว่าเดิมเห่อขึ้นมากกว่าเดิมอีกค่ะ
ช่วงหลังๆนะคะใครบอกว่าครีมเซรั่มอะไรดีพี่ก็กวาดมาใช้หมดเลยค่ะแต่ที่ประทับใจก็คือได้มาเจอ YanheePremiumSerum ขวดนี้ค่ะเซรั่มหลักร้อย
เหมือนเราได้ผู้เชี่ยวชาญกลับมาดูแลผิวหน้าเราถึงบ้านเลยค่ะ
สัมผัสแรกของเซรั่มนะคะมันบางเบาไม่หนาไม่หนักหน้านะคะ
มายใช้YanheeSerumประมาณ1อาทิตย์สิวผดของเราอะค่ะก็ค่อยๆเริ่มหายไปแล้วก็สิวอักเสบก็คือเริ่มลดลง
พี่ไม่ได้คาดหวังเลยค่ะว่าฝ้าหนาๆบนหน้าพี่เนี่ยจางลงที่สำคัญนะคะมันตอบโจทย์ทุกสภาพผิวค่ะ